สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์คิด เขียน คุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับคอลัมน์นี้ อยู่ในแนวหน้าออนไลน์ ให้ชื่อว่าชะตากรรมพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกล เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ข่าวใหญ่ในทางการเมืองในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมคือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ สังคมไทย คงจะต้องให้ความสนใจ กับข่าวเรื่องนี้ครับคือข่าวเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตาพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเคยเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลกรณีการถือครองหุ้นสื่อ ไอ ที วี รอด หรือไม่รอด คดีนี้เนี่ยนะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือว่ากกต.ได้ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัย กรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถือหุ้นในบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนซึ่งประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆอยู่ในวันที่สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ ว่าจะเป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บหกประกอบ มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามหรือไม่ ยื่นไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติเป็นเอกฉันท์เมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้รับคำร้องของกกต.ไว้พิจารณาวินิจฉัย และสั่งให้ผู้ถูกร้องก็คือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนับตั้งแต่วันรับคำร้องจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเนี่ยก็คือว่า ไอ ที วี ยังประกอบกิจการเป็นสื่อมวลชนอยู่หรือไม่ แม้ว่าในขณะนี้จะยุติการแพร่ภาพออกอากาศมาเป็นเวลานานหลายปีแล้วก็ตาม แต่ก็มีข้อพิจารณาครับว่าเมื่อยังไม่ได้แจ้งยกเลิกการประกอบกิจการกับกรมทะเบียนการค้าแล้วจะถือว่ายังทำธุรกิจสื่ออยู่หรือไม่ ถ้าหากว่าในวันพรุ่งนี้เสียงส่วนใหญ่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่า ไอ ที วี เนี่ยไม่ได้ประกอบกิจการเป็นสื่อแล้วศาลก็จะยกคำร้องไม่ถือว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีเจตนาครอบครองหุ้น ไอ ที วี ก่อนลงสมัครรับเลือกตั้ง ดังนั้นจึงไม่ขาดคุณสมบัติในการลงสมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญและตามพรบการเลือกตั้งสส ซึ่งถ้าเกิดว่าผลการวินิจฉัยออกมาในแนวนี้นะครับแปลว่าพิธาจะได้กลับมาทำหน้าที่เป็นสสตามเดิม และนั่นจะเป็นผลให้นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าถ้านายพิธารอดจากคดีนี้ ก็พร้อมที่จะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อคืนตำแหน่งให้กับนายพิธารวมทั้งตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรด้วย แต่ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาว่า ไอ ที วี เนี่ยยังมีสถานะเป็นสื่อ และนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีเจตนาถือครองหุ้นซึ่ง ไม่เพียงแต่จะทำให้สถานภาพการเป็นสสของนายพิธาต้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญทันทีโดยมีผลย้อนหลังตั้งแต่วันเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นนะครับ แต่นายพิธาเนี่ยยังอาจจะต้องถูกกกต.ดำเนินคดีทางอาญาต่อไป ฐานฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม และพรบการเลือกตั้งสสที่ห้ามผู้สมัครสสถือหุ้นสื่อก่อนยื่นสมัครรับเลือกตั้ง ประเด็นนี้เนี่ยนะครับ เคยมีคดีตัวอย่างให้เห็นมาแล้ว กรณีของนายสุรโชคทิวากรซึ่งลงสมัครเป็นสมาชิก สภาเทศบาลหรือว่าสธ.ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยมีลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากถือหุ้นในบริษัทอสมทจำกัดมหาชนเพียงหนึ่งหุ้นนะครับ มูลค่าหุ้นเนี่ยห้าบาท ถูกศาลอาญาพิพากษาจำคุกเป็นเวลานานหนึ่งปีเก้าเดือน แต่เนื่องจากจำเลยให้การรับสารภาพศาลจึงพิพากษาลดโทษให้ครึ่งหนึ่ง และให้รอลงอาญาสองปีปรับ สองหมื่น บาทพร้อมกับตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา ยี่สิบ ปี คุณสุรโชคเนี่ยถือหุ้นแค่หุ้นเดียวเท่านั้นนะครับยังผิดเลย ฐานที่ลงสมัครรับเลือกตั้งโดยรู้อยู่แล้วว่าตนเป็นผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้ง จึงมีความผิดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานและแจ้งให้พนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จ ทีนี้กรณีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะครับ พิธาถือหุ้น ไอ ที วี อยู่จำนวนทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน หุ้นด้วยกัน แล้วก็มีหลักฐานว่า ไอ ที วี ยังประกอบกิจการนะครับโดยมีการแจ้งงบการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ซึ่งเป็นปีล่าสุดว่าบริษัทมีรายได้รวมทั้งสิ้น สิบเก้าล้านแปดแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบสี่ บาท และมีรายจ่ายรวมทั้งสิ้น เก้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า บาท ชำระภาษีเงินได้จำนวน สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยห้า บาท และผลประกอบการมีกำไรสุทธิ แปดล้านห้าแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาท อีกทั้งจากเอกสารการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มีการสอบถามว่าบริษัท ไอ ที วี ยังดำเนินการเกี่ยวกับสื่อหรือไม่โดยทางบริษัทได้ตอบในที่ประชุมว่าปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ เอาเป็นว่าต้องคอยฟังผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะออกมาแนวไหน คดีหุ้นสื่อ ไอ ที วี เนี่ยจะทำให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ต้องประสบชะตากรรมเดียวกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเคยเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ และนายธันวารินทร์สุขพิสิทธิ์ซึ่งเคยเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่ต้องพ้นสภาพจากการเป็นสสหรือไม่ และไม่ว่าผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาเป็นประการใดก็ตามเนี่ยนะครับสัปดาห์หน้าครับทั้งนายพิธาและก็สสก้าวไกลทั้งพรรคเนี่ยยังมีคดีถึงขั้นคอขาดบาดตายอาจจะถูกยุบพรรครออยู่ข้างหน้าอีกนะครับ คดีที่ว่าเนี่ย คือวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม สัปดาห์หน้านี้แหละครับ ศาลรัฐธรรมนูญ ได้นัดอ่านคำวินิจฉัยกรณีที่นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรซึ่งเป็นทนายความ ได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ว่าช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้งสส นายพิธาซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลในขณะนั้น ในฐานะผู้ถูกร้องที่หนึ่ง และพรรคก้าวไกลในฐานะผู้ถูกร้องที่สองได้เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งอีกทั้งยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องถือว่าเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ คุณรุ่งเรืองบอกว่าอย่างนี้นะครับ ทั้งคดีถือหุ้นสื่อ แล้วก็คดีที่เกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคดีที่ต้องลุ้นระทึกอย่างมิอาจกระพริบตาได้เลยนะครับ